อ่ะนะครับผม วันนี้ก็โอกาสดียังไงไม่รู้ก็มาเล่าต่อเลยนะครับ <laughs> ช่องทางหาเงินออนไลน์ของคนพิการเรานะครับ อ่า ผมก็ทำอะไรไว้บ้าง <laughs> คลิปก่อนหน้าเป็นการทำ YouTube เนาะ YouTube มันก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ส่วน Social Network ก็หาเงินได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็ทำทำมาเยอะ <laughs> ก็มีอะไรบ้างอ่ะ อ่า เบาะลมรองนั่งก็มีนะครับ เปิดเข้าไปดู อ่า ผมก็ไปสั่งซื้อเบาะลมมาตอนที่เป็นอ่ะแผลกดทับใช่ไหม อะไรเนี่ย อ่า ก็นี่นะครับ ก็มาเปิดขายนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ อ่า นานๆก็จะมีออเดอร์นะครับ อ่า เบาะลมรองนั่ง ราคาไม่แพงนะครับ อ่า มีอะไรอีก โค้ดฟาเธอร์ก็อัน อันเดิมนะครับ เกี่ยวกับเว็บที่ผมทำเนาะ โค้ดฟาเธอร์ ดอท คอม นะครับ ก็ ก็เปิดไว้ ไม่ได้อัปเดตนานมากนะครับ คือมันยังไงอะ <laughs> ไม่มีคอนเทนต์ที่จะไม่มีเรื่องเล่าไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ทำ ทำไว้ไปงั้นแหละ คือตอนนี้ผมไม่ได้ไปสนใจกับไอ้เขียนโปรแกรมอะไรพวกนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่รายได้หลักก็มาจากการเขียนโปรแกรมก็มี อ่า อันนี้ เครื่องตรวจจับความเร็วนะครับ ก็จะมีเป็นเพจ เขาเรียกว่าเพจ Facebook นะครับ ก็สร้างขึ้นมา คนก็จะไม่ได้ติดตามอะไรมากมายหรอกครับ อ่า นี่ ก็ไม่ได้มีอะไร นานๆก็จะมีคนทักมา แต่เดี๋ยวนี้คือผมก็ไม่ได้มาอะไรมันแล้วนะครับ เป็นเพจล้างๆไปแล้วนะครับ หวีมหัศจรรย์ก็มานะครับ อ่า ผู้ชายขายหวีนะครับ อืม มันก็สร้างไม่ได้ ไม่ยากเนาะ วิธี <laughs> วิธีสร้างเพจมันง่ายมากนะครับ อ่า เราก็สร้างเพจขึ้นมาเอารูปโปรไฟล์มา แล้วก็ อ่า หาคลิป แล้วก็มาโพสต์อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย นานๆก็จะมีคนทักมา เพราะ เพราะก็ไม่ได้ทำจริงจัง บางทีก็แอบ แอบคุยกับตัวเองอยู่ เอ๊ะ ทำไมไม่ทำอันเดียวให้มันดีๆไปวะ ทำเยอะทำไมอะไรเงี้ย บางทีนะครับ ก็ขายได้นานๆที อันนี้ก็เป็นเพจหมู่บ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับหวย หวยหวยก็มานะครับ อ่ะคือผมก็เล่าให้ฟังก่อนนะผมก็จบมาด้านเขียนโปรแกรม ก็มีการทำ เอ่อ อย่างเงี้ย เปิดให้ดูนะครับ สูตรหวยนะครับ เกี่ยวกับสูตรหวยนะครับ ก็เปิดมา นี่ก็ทำสูตรหวย มาแล้วก็มีการมาอัปเดต แต่ก็ไม่ได้ไป อ่าอะไรมากมาย ก็ถ้าใครสนใจก็เขาก็จะติดต่อสมัครมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็จะมี นานๆเหมือนกันนะครับ หวยลาวฮานอยหวยหุ้นมาเลโอ้โห ทำเยอะนะครับ อันนั้นเป็นผาดของการทำเว็บ อันนี้ว่าว่าด้วยเรื่อง ของการทำเพจ Facebook นะครับ มาดูกันว่า ใช้เพจ Facebook ผม นี่ ดูหน้าดูตากันไปเลยนะครับ หล่อเหลาเบาปัญญา นี่ไม่ใช่ดิ เท่ อืม อันนี้ก็เป็นเพจเกี่ยวกับ อะไรล่ะ ที่ผม เขียนเพลงแต่งเพลงเนาะ ใครอยากเข้ามา ฟังเพลงเพราะๆได้นะครับ นี่เพลงผมก็จะอินดี้หน่อยนะครับนี่นะโม้ไปด้วย ใครอยากจะเห็นหน้าเห็นตากันก็มาดูในเพจได้นะครับ ช่อง YouTube ก็มีนะครับ นี่ นี่ก็เป็นห้องเป็นบ้านเนาะนี่ เพลงผมมีเยอะนะครับ เสียงอันโหยหวน ถ้าใครอยากฟังก็เข้ามาดูได้ อะไรพบปัญหาขณะเล่นวิดีโอ ผู้หวังดี โอ้เพลงนี้ เอ้าเอ้าเอ้าทำไมอ่ะ เขาลบคลิปเหรอ เอ่อ ก็นี่นะครับ เป็นการ เราพิการเนาะ เราอยู่บ้านเราเล่นเฟซได้ เล่น YouTube ได้ ถ้าถ้าใครทำคลิปลง YouTube ก็หารายได้ได้ ถ้าใครเล่นเฟซ ใครทำเพจ ขายของก็ขายได้นะครับ ผมว่าจะทำเพจ ขายของอีก สักอย่างอยู่ <laughs> เดี๋ยวถ้าทำ เดี๋ยวจะมา ชวนเพื่อนๆ หรือว่า ชวนเพื่อนๆทำไปด้วยกันนะครับ อืม ดูดิ ไม่ได้ทำผู้ติดตามเก้าคนมายังไง อันนี้ร้อยสี่ สี่ร้อยกว่าคน อันนี้ สองพัน กว่าแล้วนะ แต่ไม่ได้ไปทำต่อเนื่อง คือผม คือผมทำอะ แต่ผมไปไม่สุด รู้ตัวเองนะครับ ถ้าผมมาจัดการดีๆ อ่า ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะ ผมว่าก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะ ไอ้หวีมหัศจรรย์นี่ก็โอ้โห ลงทุนนะครับเนี่ย ผมสั่งของจาก ต่างประเทศเข้ามาขายเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เนี่ยหวีพวกเนี้ย ก็ใช้ได้จริงนะครับ ผู้หญิงเด็กๆอะไรเงี้ยใช้ได้หมดนะครับ ก็มาดูเนี่ย มันก็ใช้ได้จริงๆตามนี้เลยนะครับ หวีไปผม ผมพันกันขนาดไหน เอาหวีอันเนี้ยสางได้เลยนะครับ เดี๋ยวดู แอบโฆษณา <laughs> นี่หวีธรรมดามันจะสางไม่ได้นะครับ อ่า หวีธรรมดานี่จะเหนียวหนืดเลย นะแต่ถ้าหวีอันนี้สางนะ คือมัน มันจะเป็น ฟันหวีมันจะเป็นหลายระดับทำมันทำให้มันคลี่สามารถสางผมได้เลย โดยที่ผมไม่ขาด ไม่ร่วงนะครับ นี่ เดี๋ยวเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยรอบนอกนี้ก็จะเป็นความยาว อย่างหนึ่งรอบกลางลงมาก็จะเป็นระดับต่างระดับต่างระดับ มันทำให้มันสามารถสางออกได้นะครับ นี่ก็เป็น วิธีการออกแบบหวีที่แบบ อือหือ ผมเปิดดูก็ โอ้ดีเว้ย แล้วก็ผู้ชายเนาะผมสั้นก็มา เกาหนังหัวเนี่ย เออ ฟินดีนะครับ <laughs> ผมว่าเอาไปแปลงขนหมาก็จะดีนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ขนหมายุ่งๆ หวีไปเลยนะครับ ขนลดขนขาดขนหลุดร่วงนะครับ เป็น อะไรที่สาวๆควรจะมีนะครับ เวลามัดผม เวลาผมหยักผมอะไรเนี่ย หวีได้หมดนะครับ สีสันสวยงาม อืม อืม ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนะนำเนาะ ดันมาขายของเฉย <laughs> ก็เนี่ยนะครับ คนพิการเราก็ทำได้ ไม่พิการก็ยิ่งทำได้นะครับ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ก็ มา แนะนำ เผื่อ คนพิการเราอยู่บ้านเฉยๆ คือคุณคุณเล่นมือถือได้ คุณก็หารายได้ได้นะครับ เชื่อว่าทุกคนมีมือถือกันหมดแล้วแหละ แต่จะอยู่ที่บางคนอาจจะไม่กล้าลงมือ ก็เลยมาจุดประกาย ให้นะครับ เผื่อจะ เออวะ มันเราก็ทำได้นี่หว่า เขาทำได้เราก็ทำได้นี่หว่า ลองดูก็ไม่เสียหายนะ อะไรเงี้ยนะครับ ลองดูสักอันนะครับ ไม่ต้องมาทำเยอะเหมือนผมหรอก มันดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ คนบ้าอะไรทำอะไรเยอะแยะ คือผมก็อยากลองไปเรื่อยนะ ลองทุกอย่างนั่นแหละ นี่ยังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> คลิปนี้ก็ วิธีหารายได้ด้วย Facebook สร้างเพจ Facebook ขายของ แนะนำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อาจจะไม่เด่นไม่ดัง ไม่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยก็ เออ เราก็เคยได้ทำนี่หว่า อาจจะไม่ได้มีเวลาไปทำมันให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง อ่ะ ก็ฝากไว้นะครับ เผื่อจะจุดประกาย เป็นกำลังใจให้หลายๆคนลุกขึ้นมาทำอะไร เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่เรารักนั่นแหละ อย่างน้อยๆก็ พยายามไม่เป็นภาระให้ใคร เราก็ ภูมิใจแล้วนะครับสำหรับคนพิการ ส่วนสุขภาพกายสุขภาพใจก็ต้องดูแล ไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ